สองมีนะปลาไหลนะ อ่าครับกราบสวัสดีครับผม ก็วันนี้ก็มาพบกับผมกับเรานะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้ คนเดิมนะครับ ก็วันนี้ผมจะพามาดักอ่าลั่นปลาไหลนะครับ เหยื่อที่ว่าผมใช้ดักวันนี้ก็คือจะเป็นลูกปลาต้มนะครับอ่าครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับเหยื่อที่ว่าผมใช้ดักวันนี้ก็คือนี่ครับจะเป็นลูกปลาต้มนะครับปลากระดีปลาขาวนะ ที่ว่าผมได้มาจากอ่าดักกุ้ง นะครับ จะเอามาทำเหยื่อนะครับวันนี้ก็ลั่นก็คือ สองลูกนะครับนี่ลูกหนึ่งนะครับ ลั่นก็ผมทำกับโถ พี วี ซี สีนิ้วนะครับนั่นก็อีกลูกหนึ่งก็คืออยู่ข้างบนนะครับ ก็จะดักสองลูกนะครับวันนี้กับเหยื่อปลาต้มนะครับนี่ครับไม้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะยั่งตัวไม้นะครับปลาไหลนะครับไม้นี้นะครับ ก็ลงลุ้นกันนะ ครับไม้ แต่ว่าไม้ก็คือสวยมากนะครับทำในผายานะ ครับไม้นะ นะครับเดี๋ยวผมจะดักก่อนนะครับตอนนี้คือผมใส่เหยื่อแล้วนะครับลูกนี้นะครับแต่เดี๋ยวยั่งอีกลูกนึงครับข้างอยู่ข้างบนนะครับกระดักสองลูกนะครับ กับผมจะไม่ดักให้ดูเลยนะครับก็เราก็คอยมาลุ้นกันตอน อ่าพรุ่งนี้เช้านะครับตอนตอนมาดูนะครับ พอวิธีการดักก็คงจะ อ่าเพื่อนเพื่อนพี่พี่นานาก็คงจะดักเป็นนะครับก็คือเราเอาปากมันนะครับตั้งลงพื้นแบบนี้นะครับแล้วก็ให้ถ่ายมันชูขึ้นแบบแบบนี้นะครับถ่ายชู ถ่ายชูพ้นน้ำมานะครับ นะครับก็เดี๋ยวผมจะดักก่อนนะครับแล้วก็คอยมาลุ้นกันนะครับพรุ่งนี้เช้ากับผม อ่าครับก็อีกลูกนึงก็อยู่กว้างนี้นะครับนี่ครับที่ สร้างป่ายานะครับกับผมดักไว้ในป่ายานี้นะครับอีกลูกนึงนะ แค่ตั้งหมดสองลูกนะครับกับลั่นนะครับ ดักกับเหยื่อลูกปลาต้มนะครับ นะครับก็คอยมาลุ้นกันนะครับพรุ่งนี้เช้ากับผม จะมานไม้นะครับ กับผมก็หยุดดักไปกันหลายวันแล้วนะครับ ก็ว่าตอนนี้ก็คืออ่าอยากกินปลาไหลนะครับก็เลยพาออกมา อ่าดักปลาไหลกันแล้วนะครับแต่ว่าไม่ทราบว่าจะมีไม้นะครับปลาไหลนะครับ ไม้อ่าข้างๆนู้นแบบนี้ นะครับ โอ้ดีก็ทุ้มดินนะครับไม่รู้น่าจะจะทำบ้านนะครับทุ้มดินจะสร้างบ้านนะครับ ก็เลย ขี่เข้ามาดูนะครับก็เห็นไม้มันสวยนะครับแต่ว่าไม่ทราบว่าจะยั่งปลาไหลไม้นะครับ นะครับก็รอลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าครับผม อ่าครับครับสวัสดีครับผม ก็วันนี้ผมพามาเล่อ่า ลันดักปลาไหลนะครับที่ว่าผมดักไว้สองสองลูก นะครับ ที่ว่าผมทำกับท่อ พี วี ซี สี่นิ้วนะครับแกเหยื่อที่ว่าผมใช้ดักก็คือลูกปลาต้มนะครับก็คือลูกปลาขาวลูกปลากระดีนะครับต้มนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับจะมาเหล่าไม้นะครับกะลั่นมีทั้งหมดสองลูกครับผมนะครับนี่นะครับก็อยู่ตรงนี้ลูกหนึ่ง นะครับ นะครับเรามาลุ้นกันเลยครับผม จะได้ตัวไม้นะครับ ปลาไหลนะ ไม่มีนะครับลูกเล็ก ไม่มีครับผม อืมแต่เดี๋ยวก็ไปลุ้นลูกที่สองกันนะครับลูกเล็กไม่มีครับ อ่า ลูกที่สองกันนะ ลูกเล็กก็เฮลไปเร็วนะ ที่สองมีนะปลาไหลนะนี่ครับ ดินอยู่นะ มีนะครับลูกที่สองนะ ตัวเดียวนะครับผม ครับกลับมาดูผลงานนะครับที่ว่าได้นะครับ กับการดักลันปลาไหลนะครับเหยื่อลูกปลาต้มนะ นี่ครับปลาไหลนะครับตัวเดียวครับผม มีกัน ได้กับข้าวเลยนะครับปลาไหลปัดเพชรนะครับกะที่บ้านผมก็ยังมีสองตัวนะนะครับผม ที่ว่าได้จากอ่าดักกุ้งนะครับชาวในที่ดักกุ้งดักปลานะครับชาวในมุงดักกุ้งดักปลาสองตัวนะ กะนี่ได้จากการดัก หาลั่นกับเหยื่อลูกปลาต้มนะครับ ได้เพิ่มมาอีกตัวนะครับ กับปัดเพชรได้เร็ว นะครับผม สามตัวนะ ดักสองลูกก็ถือว่าก็ยังหมานนะครับได้ตัวนะครับ ก็เหยื่อกับผมใส่ไว้โตนะครับก็คอยมาลุ้นกันกันลาวนะครับพรุ่งนี้เช้านะครับผม ว่าจะได้เหล่าไม้นะครับกับผมก็เลื่อนเข้าไปอ่า อ่าข้างในนะครับลูกนี้นะครับนะครับผม นั่นก็ลูกนูก็คือผมก็เลื่อนเข้าไปนิดเดียวนะครับก็คอยมาลุ้นกันนะครับพรุ่งนี้เช้านะครับจะได้ตัวเหล่าไม้นะครับผม อ่าครับการทำรับเช้านี้ก็ลากันก่อนครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกันด้วยนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับ <laughs> ก็วันนี้ก็ได้ตัวนะครับดักปลาไหลนะครับกับเหยื่อลูกปลาต้มนะครับนะครับลากันก่อนครับผม สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ